เออมันเหรอ
วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ บ้านใต้ลาวา นี่นะครับใช้ปุ่มกัน อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องใช้กลไกนะครับ ก็กดไป เห็นสปอนเซอร์ก็รู้แล้ว เฮ้ยลืมไปว่าต้องกดก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้ ผมไม่ได้คิดนะครับว่ามาดูมาจาก YouTube นะครับ นี่ครับ ก็ลงมาได้เลยนะครับเนี่ย แล้วว่าฝา แล้วลาวาก็ลง เออไม่เป็นไรก็ พาไปทำกันเลย ผมจะให้ทำยังไงดี ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยแหลก ก็ทำตรงนี้นะครับ ก็ขุดลงไปหนึ่งนะครับ เออสามอันเลยแล้วก็กดนี่ไปสองอัน เหลือนี้ไว้ครับ ให้คุณนำอันนี้มา ใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ redstone torch เอ้ยไม่เอามัน อีกที่หนึ่งเออนี่ แล้วก็ขุดไปอย่างนี้ หนึ่งลงสองลงตรงนี้นะครับ ให้อยู่ นำอันนี้มา dispenser นะครับ วางไว้อย่างนี้
มันเป็นเสื้อขาว
แล้วตรงนี้ นะครับ ก็ redstone นะครับ อ่านี่ ออกตรงนี้ แล้วก็หนึ่งสองตรงนี้ แล้วก็กดนี้ออก ทุบนะครับ แล้วก็ นำเจ้านี้มาอีกรอบนะครับ ไปถึงสิบนะครับ หนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนูบีม เช็ดกระ shower
หก
ไม่หนูไม่ชัดเซ็
เจ็ด
ทำไม
บอก นะ
แปด
เช็ดกระ shower
เก้า สิบ ทำลอย
ไปเร็วเช็ดกระ shower ใส่เมียนไหมวันเนี้ย บีม
ตึ๊ด
ยังอีก
ตึ๊ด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 
แก้ผ้าเร็ว
ก็ทำอย่างนี้นะครับ
บีม
ใส่อย่างนี้ไปครับ ไปก็อัน
อาจารย์อย่าอย่า
นี่ชอบเป็นอย่างนี้แต่ก่อนเอานี้เปลี่ยนเป็น
ว่าไง
นี่แหละ
ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องไปสนนะครับอันนั้นน้องผมเอง
ตีก้นเขาทำไมเนี่ย
อ๋อ
กับใหญ่รัด นะครับ
เฮ้ยแล้วยายขอตีก้นหนูได้ไหมอ่ะอืมอืมอืม
ก็ ทำอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องขี้เกียจทำหรอกครับมันไว้ไม่ได้ ก็ทำอย่างนี้
ยายขอตีก้นหนูได้ไหม
ตึ๊ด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 อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ นะครับ ผมมีคู่แข่งคนหนึ่งครับเป็นเพื่อนผมเองครับ ชื่อทีครับ เป็นคู่แข่งผมครับ แม่ คู่แข่งคนนี้ไม่ธรรมดาครับ <coughs> ไม่ธรรมดาอย่างไรรู้ไหมครับ นั่นครับ ให้คุณกดตรงนี้ก่อน ไม่ธรรมดาครับเพราะอะไรไหมครับ ลง YouTube ก่อนผมครับ แม่ ผมนี่ลง YouTube ช้ามากเลย ผมเพิ่งจะลงตอนไหน เป็นหวัดครับช่วงนี้ไม่สนเลยไอ้บอกออกไปวัววัวออกไปวัวออกไป แค่บล็อกหนึ่งก็สามารถตีวัวตายได้ครับ ให้คนวางตรงนี้นะครับแล้วก็ กบให้หมดเลยครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ก็กบให้เหมือนให้เหมือนกันนะครับให้มันเนียนเนียนครับ ไม่งั้นคนเขารู้ครับแน่ แน่นอนครับถ้าคนเขารู้ว่าจบแน่ นี่อะไรใครทำเนี่ย ไม่เดี๋ยว ทำได้หรอ ทำถูกยัง เออโอเค ก็ เริ่มต้นกันเลยนะครับ แปะ ให้ทำสัญลักษณ์ไว้อย่างนี้นะครับจะได้จำได้ อย่างนี้ ผมก็จะทำแบบว่านี่ครับลาวามาแล้ว อ้าว เฮ้ย อ๋อ ผมลืมวางเลสโตนครับ ผมลืมวาง redstone torch โอ้ให้ตาย เออ โอเค ดูที่ยังมีเปล่าโอเค มันต้องวาง redstone torch นะครับ อะไรของมัน อะไรเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรของมัน เอ้า ก็ว่าอะไรเป็นอะไร นี่แน่ ลืมไปครับ คุณวาง redstone torch ใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดเลยครับ ผมลืมปิดครับ ขอโทษครับ ขอโทษทางรายการด้วยนะครับ ผมทำผิดครับ โอ้ย สมอง ไม่เป็นไร ได้แน่นอน รอบนี้ อ่า ได้แล้วครับ คุณก็ เอ่อ ถ้าถ้าสมมติว่าคุณจะปิดนะครับ ก็กดตรงนี้ ใช่ครับ มันก็จะ เปิดให้คุณนะครับ แล้วคุณก็ กด ปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ทุบมัน แล้วก็ลงไปข้างล่างครับ แต่ว่าผมจะทำอันนู้นให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนู้นผมกดไปแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ อ้าว นี่ นะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็รอสักพัก
พี่มีน
แป๊บนึง แป๊บนึง
มาพี่มาใส่ชุด
แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็กดทุบนะครับ แล้วคุณก็ลงไปข้างล่าง เนี่ยคุณก็ขุดไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ขึ้นมาอย่างนี้ ถามว่าจะขึ้นยังไงนะครับ ก็ขุดไปสิครับ แล้วก็ปีนขึ้นไป
ทาตูดนะ ไม่ทา
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปะปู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  เฮ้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  บ๊ายบาย